สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเบลลี่จะพาพี่บีมาชมเจ้าตัวนี่เลยค่ะ Ford Ranger XLS ชุดแต่ง X-Hammer มาในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าพี่ๆมาเห็นคลิปนี้นะคะ รับไปเลยฟรีชุดแต่ง X-Hammer ค่ะ ในมูลค่า ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเบลลี่จะพามาชมนะคะ ว่าชุดแต่ง X-Hammer เนี่ยได้อะไรเพิ่มมาบ้างค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะที่ฝากระโปรงนะคะ อันนี้จะได้ตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger แบบนี้มาให้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะติดมาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะก็จะได้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD เป็น Ford แบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าที่มีรังผึ้งนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เอ่อมันจะดีนะคะสำหรับการระบายอากาศห้องเครื่องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเบลลี่พามาดูชุดแต่งอันต่อไปค่ะ ค่ะชุดแต่งอันต่อไปนะคะก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ อันนี้จะเป็นคิ้วล้อที่มีความหนาถึง หก นิ้วเลยค่ะ ก็จะทำให้รถนะคะ ดูใหญ่แล้วก็สวยเพิ่มขึ้นค่ะ นี่แล้วก็ชุดแต่ง X-Hammer ที่ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นแรคหลังคานะคะ อันนี้เป็นแรคหลังคาเหล็กนะคะ เป็นของ X-Hammer เลย อันนี้จะรองรับน้ำหนักได้ถึง สี่สิบห้า กิโลกรัมเลย ก็คืออันนี้ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงค่ะ แข็งแรงทนทานแบบสุดๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ชุดแต่งตัวต่อไปนะคะ ก็จะได้เป็นตัวแรคหลังคาค่ะ อันนี้นะคะ ชุดแต่งตัวต่อไปนะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้เลยค่ะ roll bar ค่ะ เป็นของ X-Hammer แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็แบบแข็งแรงมากทำให้รถนะคะ ดูสวยแล้วก็ใหญ่สุดๆเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดพี่ๆนะคะ สนใจโปรโมชั่นแคมเปญดีๆแบบนี้ สามารถติดต่อน้องเบลลี่มาได้เลยค่ะ บอกว่ามาจาก YouTube คลิปนี้ค่ะ รับไปเลย XLS นะคะ ฟรีชุดแต่งของ X-Hammer ในราคามูลค่า ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย